ฉากนี้ไม่ตัดทิ้งแน่นะพี่ พระเอกหันมาแล้วเห็นแบบวืดเดียว แล้วอยู่ที่หน้าพระเอกแสดงอารมณ์แบบเยอะอะแต่เห็นเราแค่วืดเดียวไปเลยไปเลย
ใส่ก่อนไม่เกี่ยวอาศัยเดียวได้หมด
พี่ก็ถามผมว่าไข่ไข่ไข่
พี่จ้างผมไม่ได้พี่เอาไปตั้งได้พี่จ้างมาตั้งร้อยคนสักคนหนึ่งทาสีไปเลย
มันศอกตอกยับแข้งซัดเอาให้น็อก
กำลังคิดอยู่ว่าใช้เวลาอาบมันเท่าไหร่
ประมาณสามวันครับอาจารย์
เพื่อความสนุกสนานของท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบ
มีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมอยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้า
จ้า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 
นี่ขากูแตกแล้วเนี่ยเอาขาแตกใช่ไหมเดี๋ยวแม่งเอามาเติม
เฮ้ย texture นี่มันแบบว่าฮอลลีวูดเลยนะฮอลลีวูดเลยนะ
ต่อยชนะให้ได้นะ
ผมทำขนาดนี้เลยเหรอ
เอาให้ชนะนะไอ้สัตว์พวกกูจะล้างกันยังไงเนี่ย
หาพร้อมกันทั่วประเทศ วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์